นี่ รู้ไหมมีอะไร เฟรนช์ฟรายซอสอันนี้ ซอสสายรุ้งที่เขาบอกว่ายาวที่สุด นี่ก็ยาวนะ แอบกินไปครึ่งหนึ่ง ก่อนจะกินต้องพลิกด้านด้วยนะ มันจะได้มีความอร่อย ชีส คล้ายๆชีสมอสซาเรลล่า แต่มันก็หวานอยู่นะ อร่อยนะ ไปเดินงานแคนตาลูปมา รู้ไหม ป๊าป๊าไม่ ป๊าป๊าต้องเคยไป ต้องรู้ อ้ำ